เรามาดูกันนะครับสำหรับตัวอย่างที่ 1 ตัวอย่างที่ 1 นั้น จะเป็นการขายในอัตราร้อยละนะครับ ขายใน อัตรา ร้อยละ มาดูโจทย์กันนะครับ ในโจทย์ก็บอกว่าในวันที่ 1 มกราคม 25x1 นะครับบริษัทปานีจำกัดเนี่ย ได้จดทะเบียนหุ้นและนำหุ้นกู้ออกขายมูลค่า 300,000 บาท คือราคาตามมูลค่าของหุ้นกู้เนี่ยนะครับมีมูลค่า 300,000 บาท หุ้นกู้นั้นมีอายุ 3 ปี อัตราดอกเบี้ยของหุ้นกู้คือ 7% ขายในราคา 100 หุ้นกู้จ่ายดอกเบี้ยปีละ 3 ครั้ง คือวันที่ 1 มกราคม 1 พฤษภาคม และ 1 กันยายนของทุกปี คือจ่าย 3 ปีนะครับ ใน 1 ปีนั้นจ่าย 3 ครั้งนะครับ แล้วเมื่อเราอ่านโจทย์เสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูกันนะครับว่าเราจะพิจารณาได้ไงว่าโจทย์ข้อนี้เป็นการขายในอัตราร้อยละ จุดที่จะบอกว่ามันเป็นการขายในอัตราร้อยละเนี่ยมันเขียนอยู่ตรงนี้ครับเขาเขียนว่า ขาย ในราคา 100 คำว่าขายในราคา 100 ก็คือขายในราคา 100% ของ มูลค่า หุ้นกู้ คือมูลค่าหุ้นกู้เท่ากับเท่าไหร่ครับ มูลค่าหุ้นกู้ เท่ากับ 300,000 บาทนะครับ ตามโจทย์บอกว่ามูลค่าหุ้นกู้นั้นคือ 300,000 บาท แล้วเขาบอกว่าราคาขาย คือ 100% ของมูลค่าหุ้นกู้ ดังนั้น มูลค่าหุ้นกู้คือ 300,000 บาท คูณ 100% ก็คือ 300,000 บาทนั่นเอง ดังนั้นก็หมายความว่า มูลค่าขายนั้นก็คือขายเท่ากับ มูลค่าหุ้นกู้นั่นเอง เพราะมันบอกว่าขายในราคา 100% นะครับ ถ้าเกิดมันขายในราคา 110% เนี่ย มันก็จะสูงกว่าราคาตามมูลค่าแล้ว ถ้าเกิดมันขายในราคา 98% ก็จะขายต่ำกว่าราคาตามมูลค่า แต่สำหรับโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่าขายในมูลค่า 100% ก็คือขายเท่ากับราคาตามมูลค่า ที่ผมเอาตัวอย่างนี้มาก็เพราะว่า ในเบื้องต้นเนี่ยผมต้องการอธิบายการลงบันทึกบัญชีแบบง่ายๆก่อน ก็เลยไม่มีส่วนเกินหรือส่วนลดเกิดขึ้น ดังนั้นเมื่อไม่มีส่วนเกินหรือส่วนลดเกิดขึ้นเนี่ย เวลาขายนั้นก็จะขายในราคาเท่ากับราคาตามมูลค่า เพื่อให้เป็นการง่ายนะครับ เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยมีพื้นฐานกันก่อนว่า เวลาลงบันทึกบัญชีแบบง่ายๆ ในการออกขายหุ้นกู้นั้นลงบัญชีอย่างไร ผมก็เลยยกตัวอย่างว่ามันขายเท่ากับราคาของมูลค่า ก็เลยบอกว่า ในราคาขาย 100% นะครับ ที่เขาเขียนว่าในราคาขาย 100 เนี่ยมันก็คือ 100% นั่นเอง ให้เราตีค่าเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ จะได้ดูง่ายนะครับ เมื่อเอา 100% คูณราคาตามมูลค่ามันก็คือตัวเลขของราคาตามมูลค่าดังนั้นมันก็เลยมีราคาขายเท่ากับราคาตามมูลค่านะครับ นี่คือโจทย์นะครับให้เราดูตรงราคาขายว่าเขาขายอย่างไร ถ้าเกิดเขาบอกราคาขายในราคาเท่านั้นเท่านี้เนี่ยแปลว่าขายในอัตราร้อยละแหละตามหัวข้อนี้บอกขายในอัตราร้อยละนะครับ ทำเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับจะได้ดูง่าย จากโจทย์ตรงนี้อีกจุดหนึ่งที่เราจะต้องมาวิเคราะห์กันก็คือ เขาจ่ายดอกเบี้ยปีละ3ครั้ง ปีละ3ครั้งก็แปลว่าใน1ปีนั้นมี12เดือน1ปีมี12เดือนเมื่อจ่ายปีละ3ครั้งก็แปลว่าในแต่ละครั้งนั้นจะต้องจ่าย โดยมีระยะเวลาของการจ่ายเนี่ยนะครับ4เดือนครั้ง4เดือนครั้ง ทำไมผมถึงทราบว่ามันคือ4เดือนครั้ง ก็เพราะว่าใน1ปีมี12เดือนแล้วจ่าย3ครั้ง เมื่อจ่าย3ครั้งก็คือการนำ12หารด้วย3ก็ตกครั้งละ4เดือน เนี่ยนะครับเป็นการวิเคราะห์ ดูนะครับ ปีละ3ครั้ง ก็แปลว่า4เดือนนั้นจ่ายดอกเบี้ยครั้งหนึ่ง4เดือนจ่ายดอกเบี้ยครั้งหนึ่ง4เดือนจ่ายดอกเบี้ยครั้งหนึ่งเมื่อเอา4เดือนมาคูณกัน3ครั้งก็คือ12เดือนนั่นเองนะครับ นี่ก็ต้องมาวิเคราะห์โจทย์กันนะครับ ว่าจ่ายดอกเบี้ยกันระยะเวลา ครั้งหนึ่งเนี่ยจ่ายดอกเบี้ยมีอายุกี่เดือนกันนะครับ เมื่อเราวิเคราะห์โจทย์กันเสร็จแล้วเนี่ยต่อไปเรามาดูการลงบันทึกบัญชีกันนะครับ ข้อนี้ ขายในอัตราร้อยละแล้วเราก็รู้แล้วว่าขายในราคาเท่ากับราคาตามมูลค่า เมื่อขายในราคาเท่ากับราคาตามมูลค่าในการขายครั้งนี้จะไม่มีส่วนเกินหรือส่วนลดใดๆจากการขายนะครับ ต่อไปเรามาลงบันทึกบัญชีกันนะครับ การลงบันทึกบัญชีนั้นก็คือวันแรกเลย คือวันที่นำหุ้นกู้ออกขายและได้เงิน เขาบอกมาว่าไปจดทะเบียนและนำหุ้นกู้ออกขายในวันที่1มกราคมของปี X1 นะครับดังนั้นรายการลงบัญชีวันแรกก็คือในวันที่นำหุ้นกู้ออกขายนะครับ1มกราคม X1 1มกราคมของปี X1 เมื่อกิจการนำหุ้นกู้ออกขายกิจการจะต้องได้เงินสดเข้ามานะครับ ดังนั้นเมื่อได้เงินสดเข้ามาก็จะต้องมีเงินสดเพิ่มขึ้นนะครับเงินสดเพิ่มขึ้นอยู่ด้านเดบิต และเมื่อกิจการนำหุ้นกู้ออกขายบริษัท หรือกิจการนั้นก็จะต้องมีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้น เพราะว่าจะต้องนำเงินไปจ่ายดอกเบี้ยเขาในแต่ละปีพร้อมกับเงินต้นเมื่อ หุ้นกู้ครบกำหนดนะครับดังนั้นเมื่อมีหนี้สินเพิ่มขึ้นหนี้สินที่เพิ่มขึ้นก็คือหุ้นกู้ หนี้สินเพิ่มขึ้นอยู่ด้านเครดิตดังนั้นก็ต้องเครดิตด้วย หุ้นกู้เพราะเรามีหนี้สินเพิ่มขึ้นนะครับ นี่คือการลงบันทึกบัญชีในวันแรกที่นำหุ้นกู้ออกขาย คราวนี้ตัวเงินจะลงเท่ากับเท่าไหร่ครับ เรา ลงเครดิตหุ้นกู้ด้วยราคาตามมูลค่านะครับ เสมอนะครับเวลาเราจะลงตัวเลขของภาระหนี้สินเนี่ยหุ้นกู้เนี่ยนะครับลงด้วยราคาตามมูลค่า เรากลับไปดูที่โจทย์นะครับ ราคาตามมูลค่าของหุ้นกู้ที่นำออกขายนั้นมีมูลค่าเท่ากับ 300,000 ดังนั้นในบรรทัดของหุ้นกู้นั้นก็ใส่ตัวเลข 300,000 ส่วนตัวเงินสดเนี่ยเราต้องรู้ว่าเขาขายกันในราคาเท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้โจทย์บอกว่าขายในราคา 100 ก็คือขายในราคา 100% ของราคาตามมูลค่า ราคาตามมูลค่าของหุ้นกู้คือ 300,000 ขายในราคา 100% ก็คูณ 100% 300,000 คูณ 100% ก็คือ 300,000 ดังนั้นเงินสดที่ได้รับก็คือมูลค่าจากการขาย คือ 300,000 ด้วยนะครับ สำหรับตัวอย่างนี้ตัวเลขมันจะเท่ากันระหว่างเดบิตกับเครดิตพอดีนะครับ เพราะว่าขายในราคาเท่ากับราคาตามมูลค่าของหุ้นกู้นะครับ เป็นตัวอย่างแบบง่ายๆนะครับ ยังไม่มีส่วนเกินหรือส่วนลดใดๆนะครับ เมื่อนำหุ้นกู้ออกขายแล้วเนี่ย กิจการก็ต้องมีภาระผูกพันที่จะต้องนำเงินไปจ่ายแล้วนะครับ ภาระผูกพันที่กิจการจะต้องนำมาลงบันทึกบัญชี ครั้งต่อไปก็คือการจ่ายดอกเบี้ยนะครับ เขาจ่ายดอกเบี้ยปีละ3ครั้ง โดยจ่ายวันที่1มกราคม1พฤษภาและ1กันยา เราขายในวันที่1มกราคม ดังนั้นในวันต่อไปเนี่ยคือการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยก็คือในวันที่1พฤษภาคม ของปี X1 ถึงกำหนดจ่ายดอกเบี้ยนะครับ บริษัทมหาชนดังกล่าวก็คือบริษัทปานีเนี่ยจะต้องนำเงินไปจ่ายชำระหนี้ก็คือจ่ายดอกเบี้ยให้กับนักลงทุนนั่นเองนะครับ ดังนั้นในวันที่1พฤษภาคมเนี่ยบริษัทมหาชนจะต้องจ่ายดอกเบี้ยแล้ว เมื่อบริษัทมหาชนจะต้องจ่ายดอกเบี้ย ดอกเบี้ยที่บริษัทมหาชนจ่ายเรียกว่าดอกเบี้ยจ่าย ดอกเบี้ยจ่ายถือเป็นค่าใช้จ่าย และเมื่อถือเป็นค่าใช้จ่ายก็จะต้องลงทางด้านเดบิต ดังนั้นบริษัทก็จะต้องเดบิตด้วยดอกเบี้ยจ่าย ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ จ่ายเป็นอะไรครับ จ่ายเป็นเงินสด ดังนั้นเงินสดลดลงจึงเครดิตด้วยเงินสด ในวันที่1พฤษภาคมก็ลงชื่อบัญชีแบบนี้นะครับ คราวนี้ ตัวเลขล่ะคำนวณมาได้อย่างไรครับ ในการคำนวณจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ เราจะต้องคำนวณจากราคาตามมูลค่า ราคาตามมูลค่าของหุ้นกู้คือ 300,000 บาท แล้วก็ไปคูณด้วยอัตราดอกเบี้ยที่บริษัทเคยได้มีการกำหนดเอาไว้นะครับ ว่าจะต้องจ่ายดอกเบี้ยให้กี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี บริษัทบอกว่าจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ย 7% ต่อปี ก็คูณ 7% นะครับ และ 7% นั้นมันต่อ 12 เดือนคือต่อปีนะครับ แต่ว่าในการจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยช่วงระยะห่างระหว่าง วันแรกจนถึงวันที่จ่ายดอกเบี้ยเนี่ยนะครับ มันห่างกันมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาไม่นับเพราะว่าเป็นตอนต้นเดือนนะครับ มันห่างกัน4เดือนตามที่ผมเคยอธิบายไว้ว่า 1 ปีจ่าย3ครั้ง ดังนั้น 4 เดือนจ่ายครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ความห่างมันก็คือห่างกัน4เดือนจ่ายครั้งหนึ่ง เราก็ต้องมาคำนวณดอกเบี้ยในช่วงระยะเวลา4เดือนนะครับ ดังนั้น 7% นั้นสำหรับ 12 เดือน เราต้องการทราบแค่เพียง 4 เดือนเท่านั้น ก็คูณด้วย 4 หารด้วย 12 12 ก็คือต่อปีนะครับ เราต้องการทราบแค่เพียง 4 เดือน ดังนั้นคูณด้วย 4 และหารด้วย 12 นะครับ ก็จะได้มาเป็นดอกเบี้ย ต่อ 4 เดือนนะครับ เท่ากับ 7,000 7,000 ตรงนี้ก็เอามาลงบัญชีได้เลยนะครับ 7,000 นะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อจบวันที่ 1 พฤษภาคมแล้วเนี่ย ต่อมาก็คือการจ่ายดอกเบี้ยรอบต่อไปก็คือในวันที่ 1 กันยายน การจ่ายดอกเบี้ยรอบต่อไปเนี่ยนะครับ ก็จะลงบัญชีเหมือนกันก็คือ เดบิตด้วยดอกเบี้ยจ่าย แล้วก็เครดิตด้วยเงินสด ระยะห่างของมันนะครับ จาก 1 พฤษภาจนถึง 1 กันยานะครับ พฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหา กันยาไม่นับเพราะเป็นตอนต้นเดือนนะครับ ก็คือ 4 เดือนเหมือนกัน เมื่อ 4 เดือนเหมือนกันก็ตัวเลขเอามาใส่ได้เลยนะครับ เราเคยคำนวณไว้แล้วคือ 7,000 ต่อไปนะครับ เราจะต้องจ่ายดอกเบี้ยกันอีกทีเมื่อไหร่ครับ 1 กันยาละ จ่ายดอกเบี้ยกันอีกทีก็คือ 1 มกราคมของปี x2 ก็คือปีถัดไปแล้วนะครับ จ่ายกันอีกทีเนี่ย ก็คือ 1 มกราคม ของปี x2 แล้วนะครับ เป็นการข้ามปีแล้ว แต่ในทางบัญชีเนี่ยเราจะสมมุติว่าบริษัทปานีนั้นปิดบัญชีทุกสิ้นปี คำว่าทุกสิ้นปีก็คือในวันที่ 31 ธันวาคมของทุกปี ดังนั้นเมื่อเขาลงรายการบัญชีมาในปี x1 แล้ว เราก็จะต้องตัดยอดภายใน 31 ธันวาคมของปี x1 ด้วยนะครับ ดังนั้น ก่อนที่จะถึงการจ่ายดอกเบี้ยในวันที่ 1 มกราคมของปี x2 เนี่ย กิจการก็ควรจะต้องทำการปรับปรุงดอกเบี้ยจ่ายให้ตรงตามงวดบัญชีก่อนนะครับ เพราะว่าในช่วงระยะเวลาตั้งแต่ 1 กันยายน จนถึง 31 ธันวาคมเนี่ยนะครับ ก็คือในตอนสิ้นปีของปี x1 เนี่ย กิจการ มีดอกเบี้ยซึ่งเป็นภาระที่จะต้องจ่ายอยู่นะครับ แต่ว่าจะไปจ่ายในวันที่ 1 มกราคม x2 ในทางบัญชีเนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงให้ดอกเบี้ยจ่ายนั้น ตรงถูกต้องตามงวดบัญชี ดังนั้นก็เลยจะต้องมาปรับปรุงในวันที่ 31 ธันวาคมให้ถูกต้องด้วยนะครับ เรามานับกันนะครับว่าระยะเวลาตั้งแต่ 1 กันยายนจนถึง 31 ธันวาคมเนี่ยมีดอกเบี้ยจ่ายที่กิจการควรจะต้องบันทึกเอาไว้ให้ถูกต้องในปี x1 นั้นกี่เดือนกันนะครับ กันยาตุลาพฤศจิกาธันวา นับธันวาด้วยนะครับ เพราะว่าธันวานั้นคือในวันที่ 31 ธันวาคมนะครับ ก็ต้องนับเดือนธันวาคมด้วย สรุปแล้วก็คือ 4 เดือนเหมือนกันนะครับ 4 เดือนเหมือนกันเราก็ลงบัญชีเลยนะครับ เราต้องการบันทึกให้มีดอกเบี้ยจ่ายเกิดขึ้นในปี x1 นะครับ ในช่วง 4 เดือนสุดท้ายของปี x1 ดังนั้นก็เดบิตด้วยดอกเบี้ย จ่ายซึ่งถือเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ และเครดิตด้วย ปกติเราจะต้องเครดิตด้วยเงินสดถ้าเกิดเราจ่ายเงินนะครับแต่เนื่องจากตอนสิ้นปีเนี่ยไม่ได้จ่ายเงินให้เราบันทึกเป็นหนี้สินเอาไว้ก่อนนะครับซึ่งเรียกว่า ดอกเบี้ย จ่าย ค้างจ่าย ตั้งเป็นหนี้สินเอาไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวพอถึงวันที่จ่ายดอกเบี้ยค่อยล้างมันออกไปนะครับ ด้วยตัวเงินเท่ากับเท่าไหร่ครับ มันก็ห่างกันด้วยระยะเวลา4เดือนเหมือนกันนะครับเราก็รู้แล้วว่าตัวเลขมันคือ 7,000 ก็ใส่ 7,000 ได้เลย เพราะมันห่างกัน4เดือน คือถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยมันห่างกัน3เดือนเราก็ต้องคำนวณใหม่นะครับ เพราะว่า มันไม่ตรงกับที่เราเคยคำนวณมา4เดือนแต่เนื่องจากว่าตรงนี้มัน4เดือนเหมือนกันก็เอาตัวเลขที่เคยคำนวณไว้มาใส่ได้เลยนะครับซึ่งมันไม่จำเป็นเสมอไปนะครับที่มันจะต้อง4เดือนในช่วงปรับปรุงนะครับแต่ว่าสำหรับโจทย์ข้อนี้บังเอิญเป็น4เดือนพอดีก็เอาตัวเลขมาใส่ได้นะครับ นี่คือรายการที่จะต้องลงในปี X1 เราจะเห็นว่าดอกเบี้ยจ่ายนั้นได้ลงครบแล้วนะครับเราได้มีการปรับปรุงแล้วทำให้ดอกเบี้ย มันเกิดขึ้นในปี X1 เนี่ยครบ12 เดือนแล้ว4 4 4 12 เดือนครบ1ปีแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้จ่ายเงินสำหรับงวดปรับปรุงนะครับพอถึงวันที่จ่ายดอกเบี้ยกันจริงๆเนี่ยบริษัทก็จะต้องจ่ายเงินนะครับเมื่อบริษัทจะต้องจ่ายเงินบริษัทก็จะต้องเครดิตด้วยเงินสด แล้วงวดจ่ายดอกเบี้ยกันเนี่ย คือเท่ากับเท่าไหร่ครับ เราลองนับดูนะครับ จากวันที่จ่ายดอกเบี้ยล่าสุดจนถึงวันนี้เนี่ยมันก็คือ4เดือนนั่นแหละครับ เห็นไหมฮะเราไม่นับเดือนมกราคมเนี่ยถ้าเกิดเราจะนับกันดูแบบง่ายๆเลยนะครับ วันที่จ่ายดอกเบี้ยกันครั้งก่อนคือจ่ายกันจริงๆเนี่ยคือ1กันยายนจะมาจ่ายอีกทีก็คือ1มกราคม ช่วงห่างมันก็คือกันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราไม่นับมันก็คือ4เดือนนั่นเอง4เดือนเราก็รู้แล้วว่าเงิน4เดือนที่จะต้องจ่ายก็คือ 7,000 แล้วเดบิตอะไรล่ะครับ ข้อนี้เนี่ยจะเดบิตดอกเบี้ยจ่ายไม่ได้แล้วจะลงบันทึกบัญชีเหมือนกับที่เคยจ่ายทุกๆครั้งไม่ได้ด้วยเหตุผลที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีการปรับปรุงไว้แล้วนะครับจะลงดอกเบี้ยจ่ายไม่ได้เพราะดอกเบี้ยจ่ายมันเคยลงให้ถูกต้องไปแล้วในปี X1 ดังนั้นวิธีการก็คือล้างหนี้สินตอนสิ้นปีที่แล้วเนี่ยออกไปเนี่ยนะครับ เราเคยตั้งหนี้สินเอาไว้เนี่ยนะครับทางด้านเครดิตวันนี้เนี่ยเราเอาเงินมาจ่ายตามงวดบัญชีการจ่ายดอกเบี้ยเราก็ต้องล้างหนี้สินออกนะครับเคยเครดิตด้วยดอกเบี้ยจ่ายค้างจ่ายก็ต้องเดบิตด้วย ดอกเบี้ย จ่าย ค้างจ่าย ล้างหนี้สินออกด้วยมูลค่า 7,000 เช่นกันนะครับ เนี่ยนะครับการลงบันทึกบัญชี ต่อไปนะครับ งวดต่อไปก็คือในวันที่ 1 พฤษภาคมของปี X2 ก็จะลงบันทึกบัญชีอย่างนี้นะครับ จะลงอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนถึง ครบอายุ 3 ปีเลย แล้วก็ ตอนงวดสุดท้ายก็เป็นการคืนเงินต้นนั่นเองนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างที่เอามาให้ดูกันนะครับว่าตอนที่นำหุ้นกู้ออกขายโดยขายในอัตราร้อยละนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อนำออกขายแล้วก็ต้องมีการทยอยจ่ายดอกเบี้ยตามที่เคยกำหนดเอาไว้นะครับ